ก็จะไปไหนหลวงปู่หมูหมาผม หลายตัว ไปตามทางว่าไปตามทาง เออทางเมืองไทยมันไม่ใช่สิบกิโลเลยพ่อ เป็นหมื่นๆกิโลเนี่ยผมว่านะ แกก็ไปเถอะหน้า ผมขัดแกไม่ได้ก็ต้องขึ้นรถไป ไปกับท่าน
โอเคนั่นแหละถูกต้องนะ เดี๋ยว
ไม่มีหรอกใครจะใครจะไปไปกับผมเหมือนกับผมไม่มีหรอกผมไปอดไปอยากสามวันสามคืนผมไม่ไม่ได้กินข้าวกับท่านนะ มีใครอดได้หรอก เอ็มร้อยหรือโค้กอะไรข้างหน้านี่ไม่ต้องมันกินหรอกโยมแม่งทิ้งหมดเลย โอ้ได้ก็ได้ไม่โอได้ก็ไม่ใช่เป็นคุณศิษย์หลวงปู่หรอก เขาถวายเอ็มร้อยนั่นเป็นแพ็คอยู่ในหน้ารถรถแคปแบบนี้ ไปโยนแม่มันทิ้งหมด ไอ้ศิษย์หิวก็ไม่ให้มึงให้มันกินหรอก อดด้วยกัน นี่บัตรหลวงปู่ ไม่มีใครจะรู้หรอกว่าหลวงปู่ หรืออาจจะมีคนรู้กว่าผมมั้ง แต่ว่าคนนั้น คุยว่าได้ของจากหลวงปู่ได้นวดได้บาลีได้ของขลังนี่ ไม่เชื่อ ไม่มีทาง ไม่มีทางเว้นไว้จะยกเอาแหละ จะยกเอายกยกพูดเอาเท่านั้นแหละ ว่าหลวงปู่ขลังอย่างนี้อย่างนั้นมีอย่างนี้ไม่มีหรอก แต่มีอยู่แต่แต่ท่านไม่ให้ ท่านไม่ให้ แค่นั้นแหละจบ
เออนะจบนะ
ครับ